มาสนุกและได้เรียนรู้ไปกับคลังนิทาน ในตอนนี้นำเสนอเรื่อง ป๋องแป๋งแต่งตัว เรื่องโดยสองขา ภาพโดยมงคลหวานฉ่ำ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ป๋องแป๋งแต่งตัว เลือกตัวไหนดี ตัวนั้นสีนี้ สวยดีหยิบมา ป๋องแป๋งแต่งตัว ไม่มัวรอช้า ถูกใจเข้าท่า ตัวนี้ชอบใส่ ป๋องแป๋งแต่งตัว ใส่หัวเร็วไว สองแขนสอดได้ ดีใจใส่เอง ได้แล้ว ป๋องแป๋งแต่งตัว ไม่กลัวแม่เร่ง ใส่ขาในกางเกง ดึงขึ้นเองเก่งจังเรา เสร็จแล้ว ป๋องแป๋งแต่งตัว หาทั่วรองเท้า จับคู่กันเข้า ข้างซ้ายข้างขวา ถูกแล้ว ป๋องแป๋งแต่งตัว ไม่มัวรอช้า ใส่หมวกสีฟ้า วิ่งราหาแม่ พ่อยกนิ้วให้ ชื่นใจจริงแท้ ป๋องแป๋งยิ้มแต้ ลูกแม่เก่งจัง เสร็จแล้วครับ เก่งมากเลยลูก เก่งมากๆเลยจ้ะป๋องแป๋ง และเช่นเดิมนะคะ ในท้ายเรื่องก็มีวิธีสอนให้เด็กๆแต่งตัวเองได้ด้วยค่ะ และยังมีเกร็ดความรู้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ คุยต่อกับครูยุ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นำเสนอนิทานเรื่องป๋องแป๋งแต่งตัวเป็นยังไงกันบ้างคะ ป๋องแป๋งมีความพยายามในการที่จะแต่งตัวเองมากๆเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ ใครที่แต่งตัวเองได้บ้างแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ยังแต่งตัวเองไม่ได้ ก็ต้องพยายามลองฝึกหัดดูนะคะ ครูยุ้ยเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพราะว่าทำเองเก่งจังนะคะสำหรับวันนี้ครูยุ้ยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับนิทานเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องคลังนิทานต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Pass at Kids บริษัท Pass Education จำกัด ที่อนุญาตให้ทางช่องคลังนิทานนำหนังสือนิทานดีๆสนุกๆมีข้อคิดมาฝากเด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอกำลังใจให้กับช่องคลังนิทาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ